ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Classic เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยนอาชีพ Wizard นะครับ สำหรับสถานที่นะครับก็จะเป็นเมืองกิฟเฟนนะครับ ก็จะมาที่บริเวณหอคอยที่อยู่กลางเมืองนะครับ สำหรับไอเทมที่ต้องใช้นะครับ ก็อาจจะมีนี่ครับ หินธาตุทั้งสี่ธาตุนะครับ ก็จะมีเนี่ย Green Light นะครับ Red Blood นะครับ Wind of Verdure นะครับ แล้วก็ Crystal Blue นะครับ ก็ใช้อย่างละห้าก้อนนะครับ แต่ถ้าเรามาเปลี่ยนตอน job ห้าสิบเนี่ยรู้สึกว่า เราจะไม่ต้องใช้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านเพียบเลยนะครับ ก็ ไป ล่าเห็ดกันนะครับ ก็ให้เราขึ้นมาชั้นสองนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ขึ้นไป ข้างบนนะครับ ก็มันจะเป็นบันไดวนๆนะครับ เหมือนแบบเป็นหอคอยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เราขึ้นไป ชั้นบนสุดเลยนะครับ นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับ อ่ามีคนมาขายของด้วยนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับนี่ครับ Magic Guildman นะครับ อ่าท่านมาทำอะไรที่นี่ข้าต้องการเป็น Wizard ก็เลือกข้อแรกนะครับ อ่าเขาก็จะทำการแนะนำตัวนะครับ เขาจะบอกว่าอ่าเราต้องมี job สี่สิบหรือมากกว่าขึ้นไปนะครับ นะครับเลือกข้อแรกสมัครเลย อ่านะครับจะมีสามขั้นตอนนะครับ ก็คือการเก็บไอเทมเวทมนต์นะครับ ตอบคำถามแล้วก็ทดสอบทักษะเวทมนต์นะครับ อ่าเรามี job level ห้าสิบแล้วนะครับ เราจะสามารถข้ามขั้นตอนที่หนึ่งไปได้เลยนะครับ ก็จะเหลืออีกเพียงสองขั้นตอนนะครับ อ่าต่อไปนะครับให้เรามาอ่าคุยกับคนนี้นะครับ ไม่ใช่คุยกับ น้องหมา คุยกับน้องแมว ไม่ใช่ <laughs> แล้วคุยกับใครอ่ะคุยกับ Guild Master อ๋อนี่ครับมาคุยกับ Wizard คนนี้นะครับ อ่านะครับ เขาก็จะถามนะครับว่าท่านยัง ไม่รู้หรอกว่าพลังเวทมนต์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร ร้ายแรงสักเพียงใด ข้าพอใจในสิ่งที่ข้าเป็นอยู่แล้ว เรื่องข้อสองนะครับโปรดทดสอบข้า อ่าข้อแรกนะครับท่านจะได้รับการ์ดที่มีสล็อตจาก monster ชนิดใด ก็เป็นอ่าปูป้านะครับ ข้อสอง monster ใดง่ายที่สุดสำหรับ Wizard ก็เป็นอ่าฟอร่านะครับเพราะว่ามันจะไม่เคลื่อนที่นะครับ ข้อสาม Stone Curse จะไม่เกิดผลกับ monster ชนิดใดก็ต้องเป็นพีดิฟนะครับ อ่าตอบ Evil Druid นะครับ ข้อสี่ ข้อสี่หากท่านโจมตี monster ธาตุน้ำเลเวลสามด้วยเวทมนต์ธาตุลมความรุนแรงจะเป็นเท่าไหร่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อห้าหาก Desert Wolf Baby กับ Femila สู้กันใครจะเป็นผู้ชนะ อ่า Desert Wolf Baby นะครับ ข้อหก monster ตัวใดที่จับมาเป็น Kill Pet ไม่ได้ ก็ต้องเป็นอ่า Lodaflog นะครับ ข้อเจ็ด monster ตัวใดอ่อนแอที่สุดเมื่อโจมตีด้วยธาตุไฟ โอ้โหอันนี้ยากครับ อ่า Goblin Knight เหรอ Knight มันน่าจะเป็นธาตุไฟนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ Axe มันธาตุไฟนะครับ อ่าเป็น Goblin Hammer นะครับ monster ตัวใดที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อโจมตีด้วยเวทมนต์ อ่าเป็นคาราเมลนะครับ ข้อเก้าเลือก monster ที่แตกต่างจากพวก ก็เป็นอ่าโกติ้งนะครับเพราะว่ามันเป็น mini boss นะครับ ข้อสิบ monster ตัวใดไม่ใช่ undead ก็เป็นอ่า ตัวนี้นะครับ อ่าคะแนนของท่านคือร้อยคะแนนนะครับนี่เป็นไง ก็อาจจะเป็นการทดสอบขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ให้เรามาคุยกับเขาอีกครั้งนะครับ เลือก ข้อสองนะครับ เขาก็จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับการทดสอบขั้นที่สามนะครับ ก็เลือกข้อแรกนะครับ อ่าเราจะวาร์ปมาที่ห้องทดสอบแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลย ก็จะให้เราจัดการ monster ภายในสามนาทีนะครับ ห้องแรกก็จะเป็นห้องธาตุน้ำนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับง่ายๆนะครับ ก็เนี่ยใช้เป็น skill Lightning นะครับ มอนพวกนี้มันอ่าเลเวลต่ำนะครับ ก็เรา จอบห้าสิบแล้วนะครับ <laughs> แค่นี้สบายมาก ไอตัวนี้ต้องยืนห่างๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมันระเบิด อ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นห้องธาตุไฟนะครับ ไม่ใช่ธาตุไฟดีมันธาตุดิน <laughs> มีอ่าโยโย่นะครับ แมนดาโกร่านะครับ นี่ครับ ชิวๆครับนี่เก็บ stem ได้ด้วยอ้าวโอ้โหยังไม่ทันเก็บเลย อ่าต่อไปเป็นห้องธาตุไฟนะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับ ไม้แดงนะครับปิโกปิโกนะครับเฮ้ยโอ้โหมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย ไม้โยกเยกนะครับ เราก็ใช้ skill combo จัดการนะครับ นี่ เรียบร้อย ผ่านการทดสอบชิวๆนะครับ อ่าเราก็ มาคุยกับหัวหน้าสมาคมนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น Wizard อ่าสำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับอย่างเท่เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้ที่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ